พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระเจ้าในสรวงสวรรค์ และมนุษย์ที่พระองค์โปรดปราน จงประสบสันติสุขบนแผ่นดิน ขอสรรเสริญพระองค์ ขอถวายพระพรแด่พระองค์ ขอกราบนมัสการพระองค์ ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์ ขอขอบพระคุณ เพราะพระองค์ทรงพระเกียรติเลอเลิศ พระเจ้าข้าพระองค์คือพระราชาสวรรค์ ทรงเป็นพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรหนึ่งเดียว พระเจ้าข้าพระองค์คือพระบุตรของพระบิดา และทรงเป็นลูกแกะของพระเจ้า พระองค์ผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ทรงพระกรุณาเทอญ พระองค์ผู้ทรงลบล้างบาปของโลก โปรดฟังข้าพเจ้าทั้งหลายวิงวอนเทอญ พระองค์ผู้ประทับเบื้องขวาพระบิดา ทรงพระกรุณาเทอญ ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ผู้เดียวศักดิ์สิทธิ์ พระองค์ผู้เดียวคือองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ผู้เดียวสูงสุด ร่วมกับพระจิตในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระบิดาเจ้า อาเมน